บิดสันแน็คนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ โรงแรมนะครับอันนี้เป็นโรงแรม นะครับบรรยากาศนะครับงาน ผ้าป่าโรงเรียนนะครับผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับผม บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศนะครับผม อันนี้รถเข็นผมเตรียมมาเก็บขวดนะครับ เย็นนี้นะครับผม เราจะพาชม เดินดูกัน บรรยากาศนะครับรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของกินเลี้ยงครับ ตอนเย็นครับผม มาดูกัน นะครับ ผมเก็บขวดได้เยอะมากเลย ครับอันนี้ก็จะเป็น ขวดแก้วเลย นะครับเป็นขวดแก้วเลย โรงแรมกินโคตรอร่อยเลย นะครับ เราทำเป็นกล้วยทำเป็นกล้วย อันนี้ ครับก็กำลังเตรียมสถานที่เลย นะครับสถานที่ตอนนี้ก็ เริ่มเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ จัดกันนะเห็นไหมครับจะขาวๆนิดหนึ่ง ปรับปรุงโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะถ่ายตอนค่ำๆผมจะถ่ายดูอีกนะครับ เราจะมาดูฝั่งนี้กัน บรรยากาศนะครับรอบๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แม่ครัวกำลังทำกับข้าว นะครับกำลังทำกับข้าวเลย นะครับบรรยากาศเย็นนี้ก็ อากาศเย็นสบายเลย ครับทุกคน พากันมาดูฝั่งนี้กัน ไฟสว่างเลย นะครับไฟสว่างเลยก็เป็น พระเลยนะเพื่อนทุกคน นะครับเป็นพระเลย ก็กำลังมีรถอะไรมาตั้งเลย ต้นกล้วยว่าจะไปปลูกใช่ไหม มาปลูกในโรงเรียนนะครับ สถานที่ก็ จะเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่แล้วครับ จะมีพวกร้านค้าร้านขายอะไรมาขายของนี่ก็จะเป็น สถานที่ที่ผมใช้พักบ่อยๆนะครับ ใช้พักบ่อยๆ นะครับ ผ้าป่านะครับเพื่อการศึกษานะครับเพื่อปรับปรุง โรงเรียนครับ เดี๋ยวตอนค่ำๆผมถ่ายดูอีกนะครับเนี่ยก็ติดป้ายนะครับ เขียนว่า จุดห้องน้ำนะครับไปทางไหนนะครับ สถานที่ก็ ใช้ในการ เล่าเรียนเนาะศึกษาเล่าเรียน นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาเพื่อที่จะพาสามารถถ่าย ดูเฉยๆนะครับ นี่นะครับตรง ป่าเพื่อการศึกษานะครับ ของคำผมจะถ่ายดูอีกนะครับนี่ นะครับผมสวยงามมากเลย นะครับผมเขาก็ติดไฟแล้วด้านบนนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมเรื่อยๆครับ เอาสมบริเวณหอประชุมไป ครับหอประชุมก็ ของอะไรของขนออกไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะสร้างโรงอาหารนะครับนี่ตรงนี้สม โรงอาหารก็จะสร้าง นี่สร้างตรงนี้สม โรงอาหารก็จะอยู่ตรงนี้สม ปรับปรุงโรงอาหารแล้วก็ปรับปรุงอาคารเรียนนะครับอาคาร ประถมแล้วก็อาคารมัธยมนะครับ ก็มีต้นไม้นะครับหลายชนิดมากเลย ต้นแบบนี้บ้านผมก็จะปลูกนะบ้านผมก็จะปลูกนะ โอ้หมวกใครวะ มันด้วยขาดนั่น แต่ผมลองใส่ดู โอ้โคตรเท่เลยสม ผมว่าจะใส่ไปเก็บขวดเลยนะสม ไม่ดีกว่าสมเอาไว้ที่เดิมดีกว่า ตัวไหนในบ้านผมก็มีเหมือนกันสม นะครับบรรยากาศงาน ผ้าป่าโรงเรียน เดี๋ยวพาสมมาดู อันนี้ก็คนจะเห็นว่าเป็นสายแหละนี่เป็นสายสิญจน์นะครับ เป็นสายสิญจน์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วสม อันนี้เป็นต้นปาล์มนะครับด้านบนมีผลด้วยนะครับ ผมมาเดินมาเจอขนมจีนวะ ขนมจีนใครวะ เฮ้ยของใครวะ มีคนมากินแล้วก็ไม่เก็บเลยนะครับ ก็เลยทำให้ เอาวางไว้มั่วๆเลย ของน้ำก็ว่างสมว่างเหมือนกันนะ เดี๋ยวกดติดตามนะก็ไม่กับผมเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพาส่งมา เดินดูบรรยากาศนะครับงาน ผ้าป่าโรงเรียน บรรยากาศสวยงามมากครับ หมอลำเขาก็มาตั้ง เสร็จแล้วนะครับ มีคณะครูคณะกรรมการนะครับ คณะครูคณะกรรมการนะครับ การศึกษานะครับ คณะกรรมการ สถานที่ก็พร้อมแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีการตั้งด่านชุมชนบ้านผมนะ ตั้งด่านความปลอดภัยนะครับในช่วง งานเทศกาลสงกรานต์นะครับ ของทุกปีเลยนะครับ แล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับ ดูดอกไม้นะครับ ดอกไม้ตัวนี้สวยมากเลย นะครับ สวัสดีช่วงปิดเทอมนะครับผม เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะมี ใบสามสาใบก้ามปูนะครับเดี๋ยวมันก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับ หล่นลงมาแล้วก็มาสะสมกันนะครับเขาก็จะเอาไปใส่ ต้นไม้นะครับให้มันเจริญเติบโตนะครับผม เดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เดินดูนะครับเดินดูรอบๆเลยนะครับ พาผมมาดูด้านหลังมัธยมกัน นะครับด้านหลังมัธยมก็ นี่นะครับรกมากเลย แทบจะมีต้นหญ้าเลยสมเพื่อนๆทุกคน อันนี้มะม่วงบ้านยายผานะครับ ก็ ปีนี้ก็ถือว่าออก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วสำหรับแต่ว่าก็ออก พอได้กินอยู่นะครับ บรรยากาศตัวนี้ก็เริ่มมืดครับ ยายผาไม่อยู่นะยายผาน่าจะไป รักษาตัวนะครับ เพราะว่าแกก็ ตาบอดนะ แกตาไม่ดีนะก็เลย วันนั้นก็มาเยี่ยมแกอยู่มาเล่นกับแกอยู่วันนั้นนะครับผม ว่ายายผาหายดีก่อนเดี๋ยวผมจะมา หายายผาแล้วก็มาเยี่ยมด้วยนะครับ ผมก็ มาถ่ายคลิปกับแกบ่อยๆนะครับกับแกบ่อยๆ นะครับบรรยากาศนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น สถานที่ตั้งด่านชุมชนนะครับตั้งด่านชุมชน นะครับ ก็ ใบสามสานะใบกัมพูนะครับ ผมก็ว่า มันกินไม่ได้นะครับมันกินไม่ได้ อันนี้มันกินได้นะครับ ผมจะ ลองกินให้ดูนะครับ นี่ด้านในนะ รสชาติมันก็จะหวานๆ ผมว่ามันอร่อยนะ ใคร ไม่มีใครอย่างนี้ ก็จะมีรถมาจอดนะครับ มีรถมาจอดตาม กันตาม หอ โอ้ยตามสนามเลยนะครับ แต่บริเวณสนามก็จะมีรถมาจอด หลายคันมากเลย ตรงนี้ก็เรียนสงกรานต์นะครับ หลายๆจังหวัดปีนี้ก็ถือว่าสงกรานต์ก็ ไปเรื่อยๆแหละนะครับ เดี๋ยวมันก็สนุกนะครับ อันนี้อร่อยนะครับ กินได้ครับกินได้นะครับผม ไปเดี๋ยวพาส่งไป หาตาแหลมกัน ไปที่รถเข็นกัน โอ้ยปวดแขนมากนะผู้ชม ผมก็ชินการถ่ายคลิปแล้วผู้ชม โอ้ อันนี้ดอกราชพฤกษ์ผู้ชมดูด้านบนโอ้โห มือผมสั่นนิดหนึ่งนะครับผู้ชมดูด้านบน โอ้โหแม่งโคตรสวยเลย สวยมากเลย นะครับ ครับ
ลงยูทูบบอก
ครับถ่ายคลิปเฉยๆบิดสันแน็คชอบเก็บขวดครับ
ช่องอะไรเองจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวจะไปติดตามเอง
ก็มาดูดอกเข็มนะครับอันนี้ก็คือดอกเข็มนะครับ กำลังเป็นสีแดงนะครับ กำลังเป็นสีแดงเลย นะครับ ลั่นทมนะครับด้านบน ดอกลั่นทมก็กำลังบานเลย กำลังบานเป็นสีขาวเลย โอ้ยปวดแขนมากนะครับ ว่ากลางคืนต้องมีคนมาพักที่นี่แน่นอนเลย นะครับมาพักเวลาเขามา งานผ้าป่านะผ้าป่าบ้านผมก็ไม่ได้จัดมา โอ้หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 62นะครับตั้งแต่ปี2562เลย2 6 3 6 4 6 5โอ้ประมาณ6 ปีเลยนะครับก็ว่าไป ดอกไม้นะครับที่โรงเรียน นะครับ ดอกซิวอะไรนะครับ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับอันนี้ผมมารดน้ำ ดำหัวผู้ใหญ่เมื่อเช้าก็รดนะครับเมื่อวานก็รดนะ นี่เป็นคณะแม่ครัวที่เขากำลัง ทำอาหารเลยนะครับทำอาหารผมจะมาเสิร์ฟ ตามโต๊ะตามอะไรเลย มันเป็นสายสิญจน์นะครับเป็นสายสิญจน์นะครับ สายสิญจน์เพื่อจะเอาไป ไม่รู้ นี่นะครับลุงแหลม <laughs> กำลังนอนเลย กำลังนอนสนุกสนุกเลยลุงแหลมทำอะไร ฮะ ทำอะไร ลุงแหลมน่าจะนอนครับนอนกินกล้วยอยู่ นี่เราพร้อมแล้วนะครับ โอเคสมเจอกัน ตอนค่ำครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนอน10 ปีก่อน ผมขออนุญาตนอนประมาณ10 ปีก่อน นะสมนอนประมาณ10 ปีก่อนบ๊ายบาย ครับ